เงินก่อนเด้ อยายเงินให้น้องๆซื้อขนมก่อนเด้อนี่ นี่เอาไปให้ผู้สาวก่อน หัวยังผู้เดียวอยู่ไหนฮั่น อ่ะ ขนมเจ้าหัวมายังอยู่ไหนผู้เดียว <laughs> นางหัวเราซื้อหยังเราซื้อนานาหรืออานา
อันนา
อานา เราซื้ออานาเนาะ มาขอบใจบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ ไปก่อนเด้อเศร้าละ
คิดถึงสวรรค์นั้นใจจะขาดอยู่แล้ว ด้วยฮักน้องแก้วที่งามโสภา ลาวัน ดังหนึ่งนางฟ้าลงสู่ดินเหมือนว่าพระอินทร์นั้นลงมาปัน ให้อายนอนฝัน ถึงน้อง หัวใจอายนี้แม้นมีทาง
โอ้โห
ออกได้
พากันเห็ดหยังหัน
อายขอถอดไว้ให้นวลน้องนาง
พากันเห็ดหยังไปไสมา
จะอยู่ขอบฟ้าถิ่นแดนใด
น้องเสียไปยังมา โอ้โหน้องเสียลุบไปเลย มาอาบน้ำนำผู้บ่าวเตะ
สายน้ำของไหล
น้องเสียไปยังมา
เปรียบไปก็เหมือน
เก็บผัก โอ้โหนี่เลย เจอน้องเสีย อยู่นี่พากันเก็บผัก แล้วมาอาบน้ำน้องว่าสั่นนี่ โอ้ตอนกลางคืนนี้คือสิมีอึ่งมีกบอยู่เนาะเพราะว่าฝนตกน้องตัวนี้ น้องเสีย
เวียงจันทร์สวรรค์นั้นไกลกันสุด ขอบฟ้า แต่อ
ว้าวเฮ็ดหยังเก็บเงิน เก็บเงินไปซื้อขนมบ่เฮ็ดหยังอันนั้นแม่นหยังนี่ เอาไปเฮ็ดหยัง กินได้บ่
บ่ได้
กินบ่ได้ แล้วเก็บไปเฮ็ดหยัง
ไปลิ้น
เอาไปลิ้น โอ้กินบ่ได้แต่ว่าเก็บไปลิ้นเนาะ เงินบ่นี่ <laughs> เก็บเงินไปซื้อขนมบ่นี่ โอ้คนเสื้อแดงเสื้อแดงนี่น้องเพิ่นเว้าภาษาลาวเป็นเนาะ ส่วนอันนี้น้องเพิ่นยังเว้าบ่เป็นเทื่อโอ้โห คนเสื้อแดงเว้าภาษาลาวเก่งขนาดเลย เก็บไปลิ้น
อะไรอะ
โอ้ โอ้ นี่บ่เก็บผักมาขาย <laughs> แม่ค้า
แม่ค้าขายผัก
น้อง น้องอานี่เป็นแม่ค้าแม่นบ่
จะ
เออเด็ดกันแบบนี้เลย
ว้าว
หาเบิ่งยากแล้วแบบนี้
ใส่เอาจ่ายเงินเราได้ยังใส่คือบ่เห็นเอาของไปมีแต่จ่ายเงินเราไปเลย น้องโอ้น้องอานี่ได้ผัก <laughs> น้องอานี่ซื้อผักจ่ายเงินก่อนเด้อจ่ายเงินให้น้องๆซื้อขนมก่อนเด้อนี่มื้อนี้เป็นเจใหญ่ <laughs> เงินเป็นกำเลย เงินเป็นกำเลย เอาไปสองคนนั่นเด้มาเอาเงินซื้อขนมได้บ่มีเงินบ่ได้ขนมได้นี่ นี่เอาโอเค เด้อแบบนี่หานอยู่นี่นี่หานอยู่นี่มาซื้อได้เลย นี่มาเทื่อละคนมาซื้อเลือกเอาเลยเด้อ
เอาตัวใดเลือกเอาเลยเออเลือกเอาเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องขายขนม เอาตัวนั้นเนาะโอเค ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อแล้วป่ะมาเด้อมาซื้อขนมเด้อ
ได้ครบคนละบ่ขนมหั่นนะ
นี่
<laughs> เศร้าละเด้ออกมาซื้อขนมเด้อเด้อเศร้าละ <laughs> บ่กินขนมบ่ผู้สาวนี่
มาเด้อมาซื้อขนมเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้โหขายดีขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
นี่เอาไปให้ผู้สาวก่อน หัวยังผู้เดียวอยู่ไหนฮั่นอ่ะขนมเจ้าหัวมายังอยู่ไหนผู้เดียว <laughs> นางหัวผู้เดียว ນ້ອງໄປຢຽບບໍ່ຢູ່
ບໍ່ຮູ້
ໄປໃຫ້ແລ້ວ ຢູ່ເຮືອນຜູ້ດຽວເຈົ້າ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາຈະໄປໃສໝົດ ຢູ່ຜູ້ດຽວ <laughs> ຊ່วงนี้แม่นช่วงที่เก็บโตอยู่ผู้เดียว เปิดเพลงฟังแล้วก็หัวผู้เดียว เอาคนนั้นได้ขนมแล้วบ่คนนั้นน่ะ ได้แล้วบ่ขนม
ยังบ่ได้
นี่ โอ้โห คนนี้ยังบ่ได้ขนมก็เลยเครียด นั่งต่อ อันนี้มันยังนี่ เฮ็ดยังนี่ เฮ็ดยัง อันนั้นเด้น้องเกียเด้
ลุงแกจะนอนอยู่
ฮะ
นอนอยู่
นอนอยู่ เจ้าก็นอนห้างกระตื่น บ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้นะ โอ้โห ช่วงนี้บ่ได้ไปไร่ไปสวนเลยวะ
ไป
อ๋อ มื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไป ไปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยพักผ่อนก่อน เฮ็ดหยัง ใส่ข้าวไร่ล่ะบ่ยังบ่ ข้าวไร่หยัง น้องคนนั้นเครียด <laughs> เรามากับไผเราคือเครียดผู้เดียวอยู่หั่นบ่แม่นหลานเจ้า
บ่แม่น
เฮือนเราอยู่ไส
คนนี้แม่นเอ้ย ลูกเอ้ย
ฮะ
ลูกเอ้ย
<laughs> บ่เข้าใจ
ขอบใจ
อันนี้ไอ้ก่อนนี่ก่อนนี่
เราซื้อหยัง เราซื้อนานาหรืออานา
อันนา
อานา เราซื้ออานาเนาะ เซ็งจบแล้ว ปีหน้าได้เข้าโรงเรียนป.5แล้วเนาะ ได้ขึ้นห้องแล้วน้องอานี่นี่ คนนี้เด้ปีหน้าอยู่ห้องใด
ผู้นี้ได้ซื้ออย่างผู้นี้
ป.3ปีหน้าอยู่ป.3เนาะ อันนี้แม่นน้องสาวเจ้าเนาะ น้องสาวลาเนาะคนนี้ นี่ คนนี้ซื้อหยัง ซื้อหยังก็อาละ โอ้เอ้ยบ่จื้อชื่อเจ้าจักเทื่อเฮาบ่ค่อยได้ลิ้นนำกันเนาะนำคนนี้นะ ช่วงนี้เป็นอันใดผู้บ่าวบ่มาหาแล้ว <laughs> ผู้บ่าวบ่มาหาอันนี้แล้วช่วงนี้นะ บ่มีผู้บ่าวน้อยมาลิ้นนำละ เอ้ยเว้าหยอกเด้อ แซ่บบ่ขนมแซ่บบ่ คนนี้เด้คือบ่กิน บ่กินเก็บไว้ก่อน คนนั้นเด้แซ่บบ่ แซ่บอันนั้นเด้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> เราเขินเนาะ เราเขินหรือว่าเราบ่สร้างเว้าภาษาลาวเราฮู้ภาษาลาวบ่ เราบ่ฮู้ภาษาลาว เราบ่ฮู้ภาษาลาวเนาะ คนนี้ก็คือ อันน้องสาวของน้องหัวหรือว่าเป็นเอื้อยเป็นน้องสาว อันคนซื้อหัวเป็นเอื้อยผู้นี้เนาะคนผู้นี้เป็นน้องสาวนี่เลย ลิ้นมาหอดพีเมื่อกี้เอื้อยเห็นไปซักเสื้อผ้าหรือไปเฮ็ดหยังอยู่ลุ่มหั่นน่ะเราเฮ็ดหยัง ฮะ
เราลิ้น
เราลิ้นนำอยู่ลุ่ม เราลิ้นผู้เดียวเราเนาะ ก็คือน้องเพิ่นเว้าบ่ได้ก็เลย ลิ้นผู้เดียวตามภาษาของน้องเนาะ นี่เลย อยู่เฮือนกับไผเจ้านะ พ่อแม่ก็อยู่เฮือนบ่
แม่อยู่พ่อไปเรียน
อ๋อแล้วคนที่นั่งอยู่หน้าเฮือนเมื่อกี้เอ่ยเห็นมันไผอยู่หั่น น้องพ่อบ่ คนนั้นนะเป็นน้องพ่อกับเป็นอาเนาะเป็นอาของเจ้าเนาะ โอ้โหคนนี้แพงไว้บ่กินแพงไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ ถ้าหมูกินแล้วหมดแล้วจังกินอวดหมูเนาะวันนี้นะเนาะ <laughs> ซ่องเอ่ยน้องได้นี่ทุกคน อันนี้เป็นน้อง อันนี้เป็นเอื้อยเนาะคนอันนี้เป็นเอื้อยอาลาเป็นน้อง อันนี้ก็คือน้องสาวของน้องมาลีนั่นเองทุกคน มาลีกับมีนาเนาะแล้วก็อานีแล้วก็น้องละมีสี่คน มาขอบใจบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ ไปก่อนเด้อเศร้าละ ไปลิ้นน้ำหนองเซ็งอยู่เถิงไปบ่ไปบ่
อืมลูกปะ
ไป บ๊ายบายเด้อทุกคน โอ้โห พากันลิ้นยังนี่ ลิ้นให้เอ่ยเบิ่งได้ไหม ลิ้นแบบใด
แล้ว เข้ามาเดี๋ยวฉันชุบ ก็หีแล้ว เดี๋ยวนาทีก็หีแล้ว ต้องแป้ว กู ฟัง
บ่พาเครื่องเลยติ
น้องอ่ะ
ต้องพาเครื่องก่อนบ่แม่นติคิดลงบ่คิดลงเลย เอายาวๆแบบนี้เลย
มักใบจะรุ่นปานควยเอิ้น เออ ลิ้นแบบนี้
ป้า ป้า ก็ผีอ่ะ ก็ผีก็ช่วยบอกเขาว่าเจอ
ผิดแล้วผิดแล้ว
ป้าป้า
เหยียบเหือนเข้า
บอกว่าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห จัดไป จัดไป
เชียก็ไปแล้วเชียก็เปีย อาจีเฮียจะแม่จะผีแล้ว
โดดน่ะได้ให้มันออกพุ่นเลย สามห้องเลยน้องเสีย <laughs> น้องเสียโดดสามห้องเลยน้องเสีย ไปบ่ได้
这咋？我小白了过来买包。
อ่ะสอกบ่เห็น <laughs> สอกอันเครื่องไม้บ่เห็นแล้วโอ้โห
อ้าวยังเป็นน้อย
เย็บผิดบ่ได้เด้อ
ใช่ก็ผีหรอ
นักเรียนมาแล้ว นักเรียนเลิกโรงเรียนแล้ว น้องไปเยี่ยบ่อยู่ป่ะ ไปให้แล้วเนาะ สบายดีนักเรียน <laughs> สบายดีน้องล้าเนาะเว้ายอก <laughs> สบายดีนักเรียนบ่ฮู้ว่าน้องเซ็งอยู่เฮือนบ่ ย่างมาวะเจ้า
ขี่รถมาไว้เฮียน
โอ้ขี่รถมาแล้วไว้เฮือนปู่เพราะว่าเอามาพี่บ่ได้เนาะ มีคนอยู่บ่ปลดเกิบแล้ว สบายดี สบายดีเจ้าของเฮือน โอ้ประตูปิด ประตูปิดใส่ซ้ำ เฮ้ย
ตกใจหมด
ตกใจดิ เจ้า เห็นยังเจ้าเห็นยังนอนหน้ากระตื่น สบายดีเบิ่งน้องเพิ่นตกใจ เฮ้ยว่าซั่น เห็นปึ๊บเฮ้ยว่าซั่นบ่พร้อมเลยติ เป็นอะไร มีการเสื่องไว้โอ้โหห้าสุดมาเปลี่ยนบ่ทันแล้ว เจ้าเขาไปปลุกในบ่อนนอนบ่เมื่อกี้นี่นะ
ที่เราเป็นความฝัน
อายเฮ็ดพี่สางใส่ปกติแล้วแหละน่าฮักดีเป็นตาแพง ห้าชิ้นนำจนสิบ่ทัน มาเพื่อมาแย่งแว่น มาเพื่อแย่งแว่น โอเคเอ็กท่าไป
เอาน้องประโยงด้วยค่ะ
เอายังบ่มา
ประโยงย่างมาสิ เอาน้องอันเจ้ามาอะไรก่อน
ขี่รถจักรไปป้าอยู่เฮือนปู่เอามาพี่บ่ได้
กินอะไร
อัน มออันห้องเจ้าเซ็งเราก็เลยม.4กับม.7พักว่ะ พักเอง <laughs> พักเองในกอไผ่ พักคนครัวเนาะน้องเซ็งเนาะ พักนอน <laughs> พักนอนบ่แม่นพักคนครัวเด้ พ่อกับแม่ไปให้คือเก่าเนาะ น้องลาดิพ่อกับแม่ไปใส่ เซ็งแล้วมื้อนี้ละบ่ มื้อได้สรุป
วันจันทร์
วันจันทร์วะ ก็สรุปห้องอยู่ว่ะได้สรุปอยู่ว่ะ หรือบ่ สรุปเดี๋ยวนี้ มื้อสรุปเนาะเอ้ยสิไปกินข้าวปุ้นนำก่อน จัดห้องไผห้องลาวเลยมันบ่ น้องลาคนนึงเลยเนาะที่บ่ไปเนาะ <laughs> มีจักคน6หรือ9ห้อง11คนโอ้โห11คนนี่ก็ ซ้ำกับพาเขาหน่อยอันนึง <laughs> สรุปเนาะ ต้องได้รวมกัน กระดุกกระดิก <laughs> ย่างไปย่างมาน้องเพิ่นตั้งโตบ่ทัน <laughs> ตั้งโตบ่ทันเด้นี่
มาเลยบ่ได้ตั้งตัวเนาะ
ตั้งใจมาลิ้นนำโดยเฉพาะคันถ้าว่า บ่มานี่ก็คือไปทางอื่นปกติ <laughs> ขี่รถไฟไปหนองละ อ๋อแต่ละเทื่อน้องเซ็งไปโรงเรียนแล้วขี่นำน้องเซ็ง บางเทื่อเนาะเปลี่ยนกันเนาะ
ผู้บ่าวบ่เลี้ยงข้าวก็จะว่า <laughs> โอ้ผู้บ่าวก็เลย บ่เลี้ยงข้าวผู้สาวเลย
บางเทื่อก็เขาเจ้าอายผู้บ่าวถามมากินข้าวบ่บ่บ่หิว
เป็นอายนี่อายบ่ครบแล้วอายนี่
น้อง <laughs> น้องลาเคยเป็นบ่ไปลิ้นนำผู้บ่าวแล้วอันผู้บ่าวถามว่าหิวข้าวบ่บ่ว่าบ่หิวหั่นน่ะย้อนอายหั่นน่ะ <laughs> ต้องเคยผ่านมาแล้วน้องเซ็งงกหัว <laughs> โดยเฉพาะน้องเซ็ง <laughs> เบิ่งยิ้มเปื่อยๆแต่ละว่าปกตินะ เขาคนอื่นน่ะเว้าภาษาลาวบ่ค่อยเป็นคืออันเผ่าเอื้อยนี่คือกันรุ่นนั้นแม่เอื้อยนี่นะก็เว้าเป็นอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยแบบสำเนียงบ่ค่อยได้หั้นนะแต่ว่าพอตูนนี่เราเว้าภาษาลาวเก่งๆ แม่นผู้ใดมา น้องเสียงได้ยิ้มเปื่อยๆนี่
คนที่ว่าบ่เอาบ่เอาแหละเสียไว้ค่ะ
บ่เอาบ่เอาเราซ้ามือผ่านไป อะโลเอ้ยมาเด้อกินดองน้อง <laughs> บ่เอาเด้อ
มันเป็นอะไรเขาลักน้องเขามาลักเอาไปเขาว่าที่เขามาตัว
คือน้องปาติ้งบ่ได้เด้
เออ
ไปกินมักม่วงน้ำเอื้อยมื้อนั้นอันเอื้อยบอกอย่าฝ่าเด้อเอาผัวน่ะยังน้อยอยู่ บ่เฮาบ่ฝ่าดอกซ้ามือผ่านไป ทุกคนเฮาเอาผัวแล้วนะ <laughs> มากินดองเฮาเด้อ
อืม
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอกมันนั่น
อันนั้นท่านก็เอาไปฮอดหน้าเรือนแล้วกลับ
อ๋อก็คือแต่งกันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แต่งกันเรียบร้อยแล้วไปอยู่นำกันแล้วไปกันบ่รอด
ได้กินดองกันแล้วบ่
โอ้แม่ย่าบ่มัก แม่ย่าบ่มักก็เลยเราก็เลยมาบ้านกลับคืนมาพี่ กับปะกันอย่างดีแล้วก็ พอผัวก็บ่มักบ่ฮักแล้ว ก็เลยปะกันเนาะ
บ่เป็นหยังแบบนั้นน่ะ
อืม อดีตบ่สำคัญปัจจุบันสำคัญกว่าเขาว่างั้นเพราะว่าอดีตที่ผ่านมามันบ่มีไผดอกที่อดีตสิดีไปหมด ถ้าเขาสิมักเฮาเขาต้องมักเฮามักเฮาที่ ความเป็นปัจจุบันของเฮา
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้น้องฟาร์มก็ออกจากเฮือนน้อง เซ็งแล้วทุกคนเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็นั่งลิ้นกับน้องๆเนาะดุนเติบนึงแล้วน้องฟาร์มก็ซอยใบมะขามมานำทุกคนเอ้ยเมื่อไปใส่แกงป่าเนาะแกงส้มป่าเพราะว่ามื้อนี้แม่น้องฟาร์มซื้อปลามาทุกคนเอ้ยโอเคเนาะสุดท้ายนี้น้องฟาร์มก็ต้องขออำลาพาจากกันเด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้น้องฟาร์มก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะทุกคนบ๊ายบาย ลมกันเข้าค่าเนาะหัวดังขนาดเลย <laughs> ลมมายังกันหัวอักอัก อ๋อ ลมเรื่องเมื่อกี้ที่เอ่ยห้าก็มาหอดเราตื้นเอ่ยหันวะ <laughs> โอเคเอ่ยเมื่อก่อนเด้อสนะเด้อ บ๊ายบาย โอเค